สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามานั่งรถไฟเล่นเฉยๆนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก เออ คุณรีบ เอาคุณตาย อ๋อ นู่นนู่นไอ้นั่นมอง มองกูเนี่ย มองกูทำไม อะไรวะ ไม่อยู่ดีผมตาย เอาเปิดเสียงไง นั่นปิดเสียงเหรอ อ๋อ ไม่รู้ โอเค ไม่ตายแล้ว เดี๋ยวแล้วมันไปไง อ๋อ มันไปเอง โอเค ผมไม่ตายแล้ว รอด และเอ้า ทะลุเฉยเลย ไม่รู้นะ อะไรมัน ใครมาจอดเอาไว้เนี่ย อืม เดี๋ยววนไปมาเมื่อกี้เดนนั่นแหละ เออ คือมันต้องกระโดดข้ามตรงเมื่อกี้ มันเป็นเลเซอร์ ซ่อนเอาไว้เป็นเลเซอร์ล่องหนนะนะ ไม่รู้ หรือมันเป็นบั๊ก คงเป็นบั๊กใช่ไหมน่าจะเป็นเลเซอร์ล่องหนอะเมื่อกี้เพื่อนยังตาย โอเคมา ที่โหยอย่ากับหมุนกระชับปองได้เงิน ห้องนอน เออ ห้องนอน ห้องนอนดีกว่า เออลง ลงไปข้างล่าง ใช่ ไอ้แบบแมปแบบนี้น่าจะเป็นแมปแบบเดียวกับที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้ มันจะเป็นแบบแมปรถไฟ อันนั้นผมยังถ่ายคลิปไม่เป็น เป็นแมปรถไฟสนุกสนุกแหละ แล้วก็มีทางลงมาแบบนี้ก็เลี้ยวไปอีกมิติหนึ่ง ใช่ แบบเหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งแต่สุดเท่ อันนี้เป็นลาวาไปก่อนแล้วค่อยอีกทางนึงจะเป็นอีกมิติหนึ่ง มันน่าจะเป็นคนเดียวกันที่สร้างแมปแมปที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ ว้าว script เกมนี่มันทำไมมันน่ากลัวจังวะ เออ แมปนี้คงรถไฟไม่ชนกันแล้วล่ะ แต่คนจะชนกันได้ โอเค มาแล้วก็ดินใช่ไหม ก็จะไปอีกมิติหนึ่ง ว่างั้นนะโอเค เออเออเออมุมมองมันอยู่ไกล นี่ไงรถไฟมันเริ่มเป็นอ้าวไม่ใช่ โอ๊ยน่า เออ เอิมอ่ะ ภาพให้สมจริงหน่อยก็แล้วกัน เออ นี่คืออะไร ไอ้นับเวลาเนี่ย อะไรครับ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก What อ่านไม่ออก คนมันอ่านไม่ออกเขาจะ มันอ่านไม่ออก พอเหอะ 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 ตัวผมก็พอเหอะ พอ จบ อะไรสีเขียวๆอ่ะ วู้สีเขียวน่ากินจัง อะไรวะ สีเขียวๆ นี่อ๋อ นี่ดินแดนที่ผมบอก เอ้า แต่มัน อ๋อ เป็นโมโก้ล่ะไอตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ แปลว่าเขาจะสร้างแบบสลับ เขาจะสร้างแบบตามจินตนาการของเขา ว่าเขาสร้างแมปจะสร้างอันไหนหรือจะเอาเป็นแบบไหน อันที่จริงมันควรจะเป็นจักรวาล แมปที่ผม แมปเก่าของผมมันเป็นจักรวาลอะ บาง แล้วก็มีตัวตุ๊กตุ๊กตาที่มันมองพวกเรา <laughs> แบบไอตัวนี้ มันหลอนอะ มองหน้าเรื่องเหรอ ไม่กล้าเลยไม่อยากหาเรื่องกับมัน เอ้า สร้าง สร้างยังไง เอ้า เป็นแบบโล่งๆเหรอ สร้าง อืมหรือเขาตั้งใจสร้างให้เป็นแบบนี้ เนี่ยมันเป็นแบบโล่งๆอ่ะ โอ้ หรือเขายังสร้างไม่เสร็จ สร้างแมปยังไม่เสร็จหรือเปล่า เนี่ยมันเป็นโล่งๆไปเลยอ่ะ เป็นแบบโล่งแบบเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุดแต่มันมีสีอะไรเมื่อกี้แบบเป็นเส้นๆเมื่อกี้ คุณย้อนไปดูได้นะ แล้วก็กด stop ทำไมมีเมฆ เมฆรอบๆ เมฆรอบๆบ้านเลย คืออย่างหนึ่งที่ผมกลัว เสียวตกมาก เสียวตกแล้วก็ตกไปตลอดกาลอะ คือมันเสียว เวลากระโดดที <laughs> ตกไปเลย <laughs> ตายไป เฮ้ย เฮ้ย เป็นทางขึ้นสีรุ้ง เมื่อกี้เห็นอยู่ อ่ะนั่นไง ใช่ป่ะ ทางขึ้นสีรุ้ง เป็นเรนโบว์อยู่ตรงนั้น แล้ว น่าไปจัง มีสัตว์เลี้ยงอะไรด้วยเนี่ย เออ ไม่ซื้อ อะไร ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย แล้วทำไมมันเหลือห้านาทีอะ อ๋อ มันน่าจะเป็นเวลาที่นับ นับไปเรื่อย แต่มั้ง ไม่รู้คืออะไรพิซซ่าเหรอมั้ง ใช่ไหม ไม่รู้อะ อะไรไม่รู้ นับอยู่ตรงเนี้ยนะ อ๋อ มีลงจอด อ๋อ มีเซฟตรงนั้นด้วย เออ รอนานจัง กัน อยากให้มุมมองมันเห็น โอ้ เป็นทางขึ้นแบบนั้นเลยเหรอ อุ้ย เป็นทะเลเฮ้ย อ๋อ มีเซฟ แล้วก็มีเครื่องบิน เออ หรือจะเสกอะไรตรงนั้นก็ได้เมื่อกี้เห็นอยู่ เสกมันมีทางขึ้นสองทาง จะวิ่งไปหรือจะเสกอะ มันมีคนมาถึงแล้ว นี่คืออะไร ผมชอบผัดผักโอเค วิคุณต้องซื้อเหรอ อ๋อ โอ้โห ไม่มันเลยว่ะเอ้ย ถ้ากดกระโดดตกกูตายนี่คือแบบ ผมจะ I am dead ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ จบคลิปกันเพียงแค่นี้ดีกว่า